สวัสดีครับ เจอกันอีกคลิปครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ต.เต้ดั้มซิ่งครับ หัวหน้าเหลิมทำทางลงบ่อแล้วครับ เอาแล้ว ใครจะประเดิมขึ้นบ่อคันแรก วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ ตอนแรกนี่อยู่ที่บ้านแร่นี่ โอ้ ร้อนด้วย ลมด้วย แต่ที่นี่เหมือนสงัดลมนะครับ สงัดลม คือ <laughs> ไม่มีลม นี่ครับ ทำทางแล้วครับ เดี๋ยวจะลงบ่อนะครับ ทางใกล้จะเสร็จแล้วครับผม เดี๋ยวเรามารับชมการขึ้นบ่อกัน เป็นยังไงบ้าง ใครจะโชว์ลีลาขึ้นบ่อคนแรก น่าจะเป็นเจ้าเบนครับ อันเนี้ยเบน เดินบทแล้วครับ รถไถอยู่หน้างานครับ เลยไม่ได้มาเกรด จอดรออยู่สองครับตอนนี้ เจ้าเมกาของผม 7E และ 7E โอ้ กันชนเบี้ยวแล้วนะครับ เดี๋ยวเทรลเลอร์ร็อกกี้ที่บ้านจะทำสไตล์นี้นะครับ เป็นป้ายไฟ แล้วก็กระเช้า แล้วก็หมวกข้างหน้า อาจจะใส่แคปเลตด้วยครับ เดี๋ยวต้องรอดูรอชมกัน อ่ะ โอ้ย ไป ไป โอ้ย เอาละครับ ขึ้นบ่อแล้วครับ แกน่าจะล้วงเอาเลยครับ เล็งแล้วครับ จะโดนตูดหรือเปล่า ไป ถอยไปเบน ลงไป ลงไป ลงไปวะ โอ้ ท่อนี้มีดินเข้าไปด้วย เอ้ย แอบฝั่งนี้เลยวะ เออ โอ้ ค่อนข้างแข็งครับ ไง เกาสโลปก่อนครับ เพื่อเป็นแนว เป็นแมว จริงวันนี้เรานัดเจ้าของที่ทำชั่วโมงนะครับ อีกเจ้าหนึ่งโกงให้งานมา แต่ว่า <laughs> ลืมครับ มาลงนี่ก่อน เลยให้พี่อ่างไปลงแทนครับ ทีมงานปอบก่อน อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูทางขึ้นกันหน่อย ก็ไม่ชันเท่าไหร่ครับ โอ้ อ้าว อาจารย์ไข่หายไปไหน จริงๆ อาจารย์ไข่ต่อคันนี้ โอ้ฮะ มาแล้ว สระน้อยครับ ประมาณ 1 งาน เอาครับ ดูลีลาการขึ้นบ่อของเบน โอ้ เนิบๆ ครับ สบายเกิน หัวหน้าทำทางให้มันแบบทำบาปไอ้เบนหน่อย ให้มันขึ้นสบายเกิน อ้าว ไฟไปโดนอะไรเนี่ย นักรบย่อมมีบาดแผล แต่บาดแผลเยอะเกินก็ไม่ไหวนะครับ คนขับรถดั้มของผมนี่ ผมจะให้แต่ขับแบบใจเย็นๆ ครับ ไม่ต้องรีบร้อน ดูซ้ายดูขวาให้ดีนะครับ เพราะวันนี้รถคันนี้นี่เป็นรถของไอ้เจ้ด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวแลกกันครับ เอาหัวลากไปเลย เดี๋ยวผมเอาคันนี้เอง ก็ตอนนี้หัวลากให้แฟนผมดูแลครับ